ผมเลยไม่ได้แวะเลยตั้งนายไม่อยู่ใช่ไหมพี่จะนั่งรถ
ตัวที่ไหนอ่ะ แล้วรถตรวจเดียว เราจะมีอะไรกันอยู่นะ ได้ป่ะอ่า นะ
ครับท่านผู้บังคับการติดภารกิจท่านผู้บังคับการ กำลังอัศวินพลครับท่านผู้บังคับการ
ให้มีการคัดเลือกหัวหน้าหน่วยงาน ที่ปกครองดูแลสวัสดิการและความเป็นอยู่ ของผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นแบบอย่างที่ดีของหน่วยงานในสังกัด กองบัญชาการตำรวจนครบาลขึ้นนั้น บัดนี้การพิจารณาคัดเลือกเสร็จสิ้นแล้วอันประกอบด้วย หนึ่ง ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นจำนวนหกสายงาน ได้แก่ สายงานป้องกันปราบปราม สายงานกฎหมายและสอบสวน สายงานสืบสวนสอบสวน สายงานความมั่นคงและกิจการพิเศษ สายงานจราจร และสายงานบริหารและงานจเรตำรวจ สอง หัวหน้าหน่วยงานที่ปกครองดูแลสวัสดิการและความเป็นอยู่ ของผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นแบบอย่างที่ดี ได้แก่กลุ่มที่หนึ่ง สถานีตำรวจชั้นหนึ่ง จำนวนสองนาย
ครับ
ลำดับต่อไปนะครับเป็นกลุ่มที่ สอง พันตำรวจโทหฤทธิ์คำชุมพลสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.ดินแดงครับ สามร้อยเอกเพิ่มศักดิ์แสงดารา รองสารวัตรป้องกันปราบปรามส สี่ดาบตำรวจบุญเลิศขจร ห้าดาบตำรวจหญิงสุดฤทัยวัยวัฒน์ ผู้มุ่งผู้บังคับหมู่งานศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีรังสิตทางพิเศษกองกำกับการสองบกจรครับ กลุ่มต่อไปครับเป็น ท่าเรือครับ โล่เงินครับพันตำรวจเอกเสนิทสำราญสำรวจกิจ กลุ่มลำดับต่อไปครับก็จะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับได้มอบโอวาทแล้วก็
กองกำกับการกองบังคับการจนถึงกองบัญชาการ ซึ่งมีผู้ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติการทำความดีเป็นเรื่องยาก แต่สิ่งที่ยากกว่าคือการรักษาความดีให้คงอยู่ ขอท่านรักษาความดีนี้ไว้เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนข้าราชการตำรวจอื่นต่อไป สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณครับ
ครับ กราบขอบคุณท่านผู้บัญชาการนะครับแล้วก็ เพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่านนะครับฝาก
ได้บ่อย
ตัวนะ ไฟในนี้ไป ต้องเอาไฟออก
ไม่ได้แล้ว
<laughs>